สวัสดีครับอ่าวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ มาแก้ตัวแหมกำนะครับมานี่มาวังแหมหล่อม <laughs> ไม่ใช่ว่าไอ้ก้อนเขา
บึดบึดนี่เอาใส่ได้บึดคนนักนี่
ไหน
มันจะมูร้อนไว้นี่ไปใส่หน้าปะเนาะ
ง่ายกะ
ง่ายใส่หน้า
ง่ายมันหมดลึกกะ
ฮะ
อันนี้เขามาใส่กระตั้มนะแกะกล่องเลยนี่นะไม่ซิงซิงนี่นะครับ อืม มันน่ามันลึกอ่ะบึ้น
เออเลิกแหละ
ฮะ
ตั้งนานจะเลิก ตอนนี้เป็นโม่มได้น้อย
อืม
บ่ไอ้นั่นบ่ไอ้เบียร์เขาสารเตะอย่างเดียวเลย
ใส่กระตั้ม
เบียร์เขาสารเตะ
บางคนก็บอกว่าใส่ยัก นี่ไม่แกะกล่องเลยนะนี่นะ
ไม่แก้กอง
อ่าเปิดตัววันนี้นะครับ <laughs> ฝีมือเอ้ยฝีมือการสร้างของอัน <coughs> ไอ้ก้อนมัน นี่จะง่ายไปอยู่หน้าปุ่นเลยกะติดฝั่งน้ำกุ๊กเลยกะ
ครับมีเปอร์เซ็นต์นักกว่า
อืม
กองมันหล่อนแลนมาหยอกเลยบ่มเลย
อืม
อีคนมานักมันอันเนี้ย
ขวา
มันกลัวเหีย
อ๋อ
เขา สารเตะ
บนว่าเขาได้กะ
ครับ
นี่เบิดคนจะไหล คนมาหาปลาหาอย่างกัน กลัวนะครับ นี่ต้องได้หันตัวแน่นอน <laughs> มาติดตึกแล้วครับนี่นะอืม
ไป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 ตีตึกกูละ
เออ เนี่ยเวลาตับกันอย่างอี้นะครับเนาะ อ่าตับไปน้ำแปลงช่องเฉพาะไซส์ ทีมงานเดิม
นุ่งถุงตีนเนี่ยหน่วยโลกพิเศษแย่เยอะ
อันนี้ เสียเล็ก
มาบ่
แต่น้อยเดียวน้ำมันก็นัก เอาเอาไป แบกเพื่อกัน
อ่ามีใจน่ะ
คนเดียวกับแป้กันเล็กอี
ก็เลยกำลังมาวู่วามเลย ปัดกิ๊บตกลงกกมันเฮ้ย
ว่าเขาจะไปจะได้ใครหู้กันนะยังกอง
แล้วเนาะ บุญจะลึกฮะ
ที่นี่ตึกนี่นั่นน่ะ
จะเล่นของไง ใจต้องถึง
บนใกล้ลำกระบะ
เนี่ย
ไหนมันน้ำนักอินน้ำนัก
ให้ฟัง ให้ฟังทำไมกะ
น้ำนักอินมันจะหยด
เออของปุ๊บปั๊บบเลยบะ
น้ำแห้ง
ลังเลมัน ที่ได้เหมาะที่ได้เหมาะมันต้องว่า อืมได้แล้วก่อน
มาผมสั่งแล้วได้บรรยากาศขนาดนี้กว่า อืมโก้เข้าตัวนี้ชุดนี้ ครับ ข้างหลังก็ได้ไอ้ นี่มันทำงานใจนี่นะนี่นะมาข้าวคือกินของเพื่อนแล้วเจ้า ดูวิธีการใส่กันนะครับ เอฟ ซี จะถามสมอ ใส่จะได้เนาะ
คัดหมิน
อ่านี่เป็นหมิน ปื้นต้องมีเจือกนะครับให้ป่ามันจนมันเนาะ
เข้ามีเกียร์
เวลาป่าป่ามันเข้า
เข้าผม
อ่า
คัดหมินแล้วก็ใส่ ขึ้นหา กันจัง
อืมต้องกันจัง
ครับผม กันจังมัน มันถ่ายน้ำหนักกันยังกันจังยังไง
อืม
ของห้องกันจัง
อีเนาะ
ครับผม
ครับนี่นะครับลักษณะการใส่
ถ้ามันจะลั่น นะถ้าป่าถูกเนาะ
อืม
ถ้าป่าถูกนะ
อืม อื
นั่นนี่
ม อีลักษณะนี้เนาะ
ครับผม
เอาละครับบุตรมาคอยติดตามนะครับ ในรุ่นกันแน่นอนคือนี่ ตัวนี้ก็แผนกสารแตะ
เนยเนาะ
อ่า นี่ครับพิษกันให้ป่า มันทะลุออกมา บังคับให้มันเข้าไซอย่างเดียว
เป็นบ่ได้ตัว
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง นี่เบี้ยวคือจะตีกันเนอะเราป่าส้มวันนี้กำลังหันเนาะ
อืมแน่นอนเนาะ
ป่าส้มไอเบี้ยวมาละเฮ้ย
ส้มเชียงแสน
แต่แดงพี่ห้ามเนี่ยมันตัวสักกันเนาะ
อ่า
อ่าอัน สี่วันมา เนาะ
เน็บ
นี่เตรียมโคเตรียมของนะครับใกล้เวลาละ
ถ้ามันลั่นฟังใจเด้อ
อืม
ยังยังยัง
ไป ถ่ายก่อนกะ
เออไปลุยด้วยกันก่อน มาแบบนี้ต้องพร้อมเจอทุกสถานการณ์ <laughs> ผล ออกละ เต้นของปีวันนี่ใจได้ดีนะครับเออต้องขอบคุณปีวันนะครับ นี่ครับหน้าวันตา น้องๆคงขอสนับสนุนในเรื่องของ อ่า อย่างก็ชุดกันน้ำเนาะอืม เสื้อชูชีพนี่สั่งมาแล้วนะครับเดี๋ยวเสื้อกันน้ำ
พวกผมได้นี่
ชุดกันน้ำ
เอาเครื่องหนึ่งอ่ะ
นะครับ
อืม
เอางี้ก็ได้เอางี้ก็ได้
เขาบอกว่าถ้าฝนตกในป่าจะเข้าดีไหมก็เล็ก
แม่น ไม่ใช่ท่อ
<laughs> หลานเบาก็มาตัว ตัวมาใจมันหุ่ม
ใจฮัก
<laughs> เออใจฮัก มากูเปี้ยน้ำขึ้นนะ ได้ไม่ได้ก็ว่ากำกำ เดี๋ยวโหเปลี่ยนแนวเลยไปใส่วิทย์วังจ้างเลยผมเลย <laughs> อันนี้จะหันหันตัวกับพอท่าพอนะครับ งูกระตั้ม เฝ้านะไอ้ก้อนไอ้สัน โอ้นี่ฝนตกดิ นี่ก็โครงการเราไม่ทิ้งกัน <laughs> ไอ้หลานมันดูแลมา <laughs> เออเออมั่วสถานการณ์นะครับยังดึกว่าจะเป็นจะได้เนอะครับเนอะนะครับ
ฝนตกที่แล้วนี่
อ่าเจอลากก็มากินต้มปลาก็เอาก้า <laughs> ฝนก็ตก แต่ปรากฏน่าจะได้อยู่นะครับ ทีมงานออกไปก็ผมละ อยู่
ตั้งหน้ามาบอกลงหลุมเลย
ยิ้มน้ำก๊กละ
หลุมเลยอยู่ในห้องไปหา
พายุลูกไม้ก็เข้ามาแบบนั้นนะครับเนอะ หวังว่าคงจะได้หันตัวอยู่นะครับสามันล้อกันเป็นคืนคืน <laughs> เอฟ ซี กับพิษหวังมาหลายเตือนแล้วนะครับที่ไม่ได้หันตัวป่านะครับเข้าไซ ฝนตกนะครับตรงนี้ อันนี้ก็ประมาณ เอ่อเที่ยงสามนาทีนะครับเที่ยงคืนสามนาที วันนี้วันหนึ่งนะครับมาประสบผลสำเร็จ น้ำก็มาขนาดนะครับเนอะ แต่มันแน่นะครับช่วงเม็ดต้น ถ้าป่ามันเข้าเราจะปิกมาอยู่นะครับเนอะวังเขียว <laughs>
เอายังไม่ทอดเจ้า
เออยังมาทอดเสื้อเจนยิน
ตั้มนี่ถึงเข้าแน่นอนนะกระตั้มนะ
นี่ต้องดูช่วงสิงหาคมกำ
ได้หัวภายในวันนี้นะ
เมื่อมารุ่นกันพอนะครับ หลังจากที่ปิกวังเขียวไปแล้ว มาได้ผลตามเคยนะครับเดี๋ยวแก้ตัวมันต้องมีเวลาแน่นอนนะครับ เขาว่าต้องเดือนสิงหานะครับถึงจะเข้าดีป่า นี่ก็เลยมาซ้ำ ป่านุงเอเล็กนี่ที่แขวนไว้นะครับโทรหากับบังคับใส่จะเพีย ฮดคืนเราไปออกกำลังกันมา
ก็ไป
<laughs> โซป่า
เล็กก็ไป
ไปกันนี่เป็นเนื้อปลาข้าวที่เล็กเนี่ยไว้มักเกิดอย่างเดียว
ว่ามันมากินอีก
เออมันได้กินทั่วหามาห้ามา ให้มันได้กินเห็นหน่อย ครับด้วยจะตามเครื่องมักนะครับสูตรของเมนู นะครับ อันนี้กำลังเตรียม ตองเตรียมอย่างใบขมิ้นนะครับ ใส่อย่างพวกแม่
ใส่ขมิ้นใส่จะไคร้หอม
ของขาวนะ
แกงผักป้อมแกง ผักป้อมเนี่ยเป็นห้องผักป้อม
เม็ดผักชีใส่ผักป้อม
ชีเม็ดชี
อ่า ขมิ้นจะไคร้หอมขาว
เออนั่นนะ
เม็ดผักชี
ใบเนาะ ใบมะกรูด
เม็ดมะกรูดเนาะ
อืม
ผมว่าป่าจะเค็มก่อนนะเดี๋ยวต้องแตะลิ้นพอดี
นั่นน่ะ เออ นี่ใส่อีมันจะหอมดีนี่
เป็นเม็ด เม็ดหอมป้อมเนาะ
อืมไม่ถึงป้อม
เม็ดผักชี
มันหอมดี
ไข่
เอา ตุกโมะหน้าไข่
มันจะตำใส่กะ
ตำกระตำเอาโมะหน้า มันหอมดี
มันเค็มไหม
ฮะ
มันเค็ม ใส่ก็ใส่มันหนัก
เก่งไหม
เดี๋ยวป่าเนี่ยต้องป่ามาได้เนาะ มัดแน่นๆต้องเกลือใส่ วันนี้เขากินข้าวกันแล้วนะครับรอเบียร์มาจะลุยวังจ้างนะครับเนอ จ้างเขตอำเภอเวียงชัยวันนะครับ ปักเบ็ดนะครับ นี่เป็นวันจันทร์ ที่สี่ มกรา
มาสตีอ่ะใส่เป็นเม็ดเอา
เออเดี๋ยวลอยได้ไหมเนาะ
อืมใส่เป็นเม็ดเอา แม่จะเพชรตามมา
อืม อืมปลานุ้งปลานุ้ง ปลาข้าวก็ทำได้หลากหลายเมนูนะครับเนอมันจะเฉพาะว่าลาบว่าต้ม
เอาตามเอาต้มเอาอย่างกระลำหมดอะ
ผมชูรสน้อย น้อนไม่ค่อยกิน อันนี้ไว้อยู่คืนเดียวอากาศนี่
เช่นเดียว
เนาะ
อืมได้ปะ
ฉันแรกว่าจะเอาสักสองคืนก่อน จะเริ่มจะเขียวมิน
พอละมันจะมันจะเน่าแล้วมันล้ำ มันขมแล้ว
<laughs> เออแม่น่ะ
ถ้ามันเน่าแล้วมันขมนะ
ถ้ามันเอาหน่อยขมแต่แต่
เออ พริกหนักเขียงหนักเลย
ใส่กลมกรอบเหรอ
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
ใส่ไง
ปึ้ง อ่านี่ก็ปึ้งจะใส่ อ่ะตองไว้
อ่าใบตอง กลางเป็นใบขมิ้นนะครับ ได้ เอฟ ซี มันได้หั่นตัวปลาปลาข้าวเข้าไซสักเตือ ไปมันได้ก็บ่เข้า น้ำขึ้นเหมาะแต่นะครับ
หน้าปุ่นอ่ะไปละ
อ่าช่วง คันว่าเดือนสิงหาเนี่ยนะจะเป็นช่วงเดือนที่มันจะออกหนักที่สุดนะครับปลา วันนี้กับปลาปล่อย ได้หั่นตัว แต่ได้หั่นมานักนะครับ แต่ก็ยังเข้าไซก็ยังมาเข้าเตือมาหั่นเตือ วันนี้ทีมงานตั้งว่องเขียวมันก็เฝ้าอยู่พุ่นนะครับเนอะ ไม่เอาพริกขี้หนูใส่ด้วยนะ เน้นขมิ้นจะไคร้เนาะ
แก้ขาว
อืม
อ้าว
โดด ใส่ลายไหม โดดนี่แค่น้อยเขากินเคียขวางได้
อืม
ถ้าต่ำนี่มันต่างเผ็ด
เอาหน่อยมาค่ะ แค่
อ้าว
อย่าเนอ
อ๋ออ๋ออ๋อ ตองก่อนจะเอามาเนี่ยต้องลนไฟให้หน่อยนะครับ
ไป
มันจะห่อยาก
อืม อ้าว
แตะหนีบเข้า อันนี้ ดังถ่านเอานะครับเนอใส่ถ่านลงครับมันจะได้หอมนะครับ ถ่านก็มันต้องเอาแห้งลงไป นี่เอาส่วนหนาลงนะครับเนอนี่ครับตอนพับนี่นะครับ เอาละนี่นะครับ รอ เสียเล็กติดต่อเสียเล็กก่อน เกี่ยวสายเนี่ยไว้ สงสัยจะมาฟื้นตัว เพราะว่าคืนลุยกันนัก ครับลุยน้ำกกมา แกอย่างนี่เป็นต้นละสิบกิโลมันคืนน่ะหมูเตียวไปไหน <laughs> แดดร้อน เดี๋ยวจะไปปักเบ็ดอยู่
อัน
เสียเล็กก็มาละ
ที่ตายการเนี่ยยันไปกันนะ ที่มันได้ปลาข้าวมาตี
ไป
ภายนะแบ่งนี่แบ่งมือสาม
เสียดายเจ้านี่เขาไม่ได้หันตัวสักคำอันนี้ทีมงานตั้งวังเขียวส่งมาให้ครับ เจ้านี่ ครับเป็นได้เข้า เข้าจำเบิ้นนะครับ สิบเก้ากิโลตัวนี้นะครับ เสียดายเพราะมันได้หันตัว
ไปตามนักก็ใส่ตั้งหน้าน้ำโป๊กหลังมัน
โอ้ เสียดายเนาะ เออเข้าจำ
ถ้าจะเอาห่างเข้าอ่ะ
นี่นาดก็ไม่สิวันบนไปถ่ายตัวลุง
กัน ตัวใหญ่ถ้าเอาห่างเข้าแล้วนี่มันมันหลั่นสดออก
อืม อืม
ถ้าห่างเข้านี่
จดนี่แหละ
เนี่ย
สุกแล้วในป่านุง
มันปลาข้าว แต่อืม เปิดกลิ่นหอมมาเลยหอม
ในใจของมันเล็กนะ เดี๋ยวว่ามันชื่อพี่แจ๊
มันปงอ่ะ
อืม
มันปงไผ่นะ
เอาใบขมิ้นใส่จาน
ใส่บะขมิ้นด้วย
อืม ขมิ้นด้วย อ่า <laughs> ได้กินตัวก็ได้กินตินก็โอ้ย
อืม
ดีแปลง
ว่าทำ
ดี <laughs> ดีแปลงล่าไว้นี่ <laughs> ว่าได้ผ่านเลยเล็กเนาะเป็นตอนนี้นะเขา
เอ๊ะ
อืม
พันจุ่มเนี่ยนะเกณฑ์บนของเขาเว้ยนะ
อืม สี สีออกกินกินน้อยๆนะครับป่านุ้งต้องมีลักษณะแบบนี้เนาะ
ฮะ
ใส่
อ๋อ
น้ำปลานิดหน่อย อ่าเดี๋ยวนี้แกงผักกาดใส่ปลาเลย
ถ้ามันเก็มใส่เก็มก่อนมัน
อันนี้ครับแหนบป่านุ้งปลาข้าว
อ่า วิมมาเนาะ
เดินหางอุยอะ
อ่า มา อืม
อ่ะเป็นผักกาด
เดี๋ยว
อืม
จับเนี่ย
ถึงน้อยๆ
อืม กินมันเนาะ
แกงผักกาด
อืมเป็นผักกาด
เอาใส่ปลา
นี่นี่
อืม
ยำสวรรค์ ใส่ในรถวิ
พลาดมาสองรอบแล้วปลาข้าวปลาข้าวเข้าใส่ในหันตั้มเดียว
ไปเห็นนก
เนาะส่ง
มันตึ้มเข้า
ต้องสิงหา
เออถ้าคนอื่นได้เนี่ย
เขาเดินไปใส่ไปเสาะมันจะไปตันเปิ่นอย่างเปิ่นไปไม่ง่ายแล้ว เจ้าแจ้งเปิ่นก็ต้องไปแล้ว
ถ้ามันออกหน้ามันถึง
มันใส่ๆอย่างไร
เฮ็ด
แต่เล็กมันจะไปหด
แรงน่ะ
เฮ็ด
แต่มันถ้ามันออกหน้ามันเขาขึ้นเนี่ย
แก้ว มากินมกป่าละ
หน้าบ้านสุกละได้แล้วนะ
ลุกแล้ว
อืมมกปลาวะอ่ะ
ยังไม่ผ่าน
เมื่อเขาจะกินก็ได้
ไม่ผ่านมกเลยนะจนขม
โอ้ผมหลังอ่ะ
แกงผักกาดตัวลำ เนาะเข้าตอน
อันเอากัน
มันยืดไก่แล้วมันจะอันนี้มันจะอิ่มไว้อ่ะ
ยายจะหนังยายน่ะ
แฟนโต๊ะโต๊ะใหญ่ไปหน่อยเอาเลย
วางละ
ตั้งอืม
เขายืดไก่มันจะอิ่มไว้เลย
อืม
มาเนาะ
อืม แต่นุ่งนี่มันต้องมีกลิ่นน้อยๆ เข้าจ้ำเพลิด
อืม
มาเนาะ
นี่ครับ
เดี๋ยวต้องได้หัน <laughs> นี่ครับเอาทำกันเต็มที่แล้วเนาะดูไอ้ก้อนมันกันลุยน้ำลุย
ยังไง คนอื่นประกอบได้แล้วคนอื่นได้นี่เออ
เนาะ
ปลามันขึ้น ที่อื่นมันกำได้ ทำเจี้ยนนั่นอืม ถ้าน้องเจ้าทำได้เนี่ยจบข่าวเลย
อืม เรียกว่าล่ำแล้วเนาะ
น้ำเนี่ย อืมเขาพอ ปรากฏอย่างเงี้ยเนี่ยก็ไข่ไป
อืมแรงนี่ เอฟ ซี ตั้งวังจ้างเจอกันนะครับเนอะ วันวันจันทร์
ไม่จะ ต้องไปแตก
ได้ปลาเพิ่มครับนี่
ยังมาคืนไข่
ว่า ปลาเพิ่มจะนัก
ฮะ
แต่ว่าถ้าหน้าหนาวคืนเด้อ
แม่มอยากกินข้าวเหนือ
เนี่ยนะ กินขนมบ่อิ่ม
กินรับจ๊อกแก๊ก
อืม
กินขนมบ่อิ่มละ
โอ้ นั่นเขาเนาะ
<laughs> เจอหน่อยเนาะ
น้องอู้เนี่ยข้าเจ้านะ ไปเอาป่าเมียกระดา
โอ้
ไม่ป่า
มันได้ป่าอยู่แล้ว
จำได้ปลากูหน้ากูตากแล้วนี่กะ
เออ เออเออ
เอ้
ไปไปแล้วไป
ทำ
ย
มาได้ยังมาเอาไกลเนาะ
เขาทำกันเต็มที่แล้ว
มันหน้ามันขึ้นท่านเนี่ยเขาจะเป๊กเกิดเปิ่นมาเปิ่นได้ตัวหลังมาเลยแล้วกูเตรียมดึงอันนี้เนาะเออถ้าน้ำแห้งนี่เขาต้องอยู่แต่เนาะ
อืม
ดาวทั้งหมดพวกอันนี้ขึ้นมาปับพับคนนึกว่าเอออู้ก็มเก๋มเก๋ว่าอะไรไม่เอานึกว่าเข้าแล้วหรอ แต่ห้องตัวอีที่มีปอใส่อย่างนี้เนาะ ใส่กระสอบไว้เล็ก เออบุเทกับตึงเคยได้เนี่ยอันไปหนูหันอย่างก่อน หามกันมาอ๋อสิบเอ็ดตัวปลาข้าวอ่ะ
โด
ถึงอุ้ยเพชรถึงคำ ใส่สวย ใกล้แจ้งนี่ก็ได้ใกล้แจ้งกันมา
อืมอิ่มละ ร้อน
นั่นหนอมคนมาถึงบ้านพอเก้าโมงอ่ะ
อืม
แต่ก่อนหนทางมันจะมีเข้าแล้ว
เออไปน่ะมันกันอยากกิน
คนดูก็ฟังทอดเลยนะครับเนอะ เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับ
ก็ขนาด
ขนเซาะยังหมดทอดเถื่อ
คนหายย่ำทอดย่ำทอดอย่างนี้นะ
เออใจเย็น
ขนาดปิกมาเมียด่ากันย่ำอธิบายเมียฟังเรียบร้อยแล้ว
อืม
เดี๋ยวเมียมันเข้าใจแล้ว
อืม ครับก็ทำกันเต็มที่แล้วเนาะทีมงานวังเขียวสู้กันไม่หักแล้วนะครับมันคงมันจะช่วงติดฟาร์มจะขึ้นได้แต่เตือ
คนอื่นเป็น
เดี๋ยวสิงหาเดือนหน้าเนี่ยนะครับน่าจะหันตัวแต่เนี่ย
ที่อื่นมันก็ไม่ได้
เนาะ
ห้อง จะได้ไปการที่อื่นเนี่ยเด็ก
ครับโอเคนะครับวันนี้ก็มีเมนู
ขนมนุ่งเก็บ
ปีกมาทำเมนู แหนบป่าปลานุปลาข้าว
มันต้องตัวกัน
กับแกงผักกาด
ครับอัน ว่ากาดใส่ป่านะครับลำอยู่เนอะ ครับกินยำตอน
เจ้าว่าอย่าง
แต่ใส่ฝาเหมาะ
อืม อืม
อร่อย
ฝีมือแม่นวลนี่ตึงเนี่ยลำ โอเคนะครับ
ถ้าว่าไม่เจ้าจะแกงผักกดสักหน่อยอยู่อ่ะ
เออ <laughs> ว่าจะแกะส้มปลากดเจ้า
อืม
ห้องเดี๋ยวลงรถซ้ำอ่ะปะนะ ติดรถปะนะ
เออ
เออ
เออเบี้ยลงกาปรากฏแน่ตัว
เออเบี้ยมันไทยเอาลงอยู่มันได้ไปสามสี่ตัว
อืม
ตัวตัวมันพ้นไงปรากฏปรากฏน้อย
ปลามยังน่ะ
อ่าแรงนี้จะได้กับ เอฟ ซี ตั้งเวียงชัยว่างกับเจอนะครับเนอะเจอกันที่วังจ้างนะครับในวันนี้นะครับที่ไทยทำเนี่ยวันจันทร์เนี่ยนะครับจะไปละเดินทาง คุณต้องคอมเมนต์นะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับจะได้กับฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะครับอ่า กด subscribe กดติดตามครับช่องชีวิตคนบ้านนอกช่องคือช่องชีวิตคนนอก เอฟ ซี นะครับโอเคครับไปคลิปหน้าครับไปกันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม